แล้ววันนี้นะคะเราก็ทำคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องค่าประมาณนะคะจำนวนเต็มหมื่น วันนี้ครูจะมาสอน ให้นักเรียน <coughs> ลองทำค่าประมาณจำนวนเต็มหมื่นนะคะ ให้นักเรียนดูเต็มหมื่นให้ดูหลักพันค่ะ เลขไหนที่เป็นหลักพันให้นักเรียนขีดเส้นใต้ไว้นะคะ 15,423 หลักพันคือเลข 5 ค่ะ เต็มหมื่นให้ดูหลักพันนะคะ อันนี้ 52,000 หลักพันคือเลข 2 40,000หลักพันคือเลข 0 967,000 หลักพันคือ 7,000 นะคะ และสุดท้าย 32,000 หลักพันคือเลข 2 ค่ะ เมื่อเราขีดเส้นใต้ครบแล้วนะคะ เราก็ดูเลขที่เราขีดเส้นใต้นั่นแหละค่ะ ถ้าเป็นมาก ถ้าเป็น 5 ตั้งแต่ 5 ขึ้นไป ให้ปัดขึ้นเป็น 1 ค่ะ ปัดขึ้นเป็น 1 แล้วมาบวกกับเลขข้างหน้า แต่ถ้าน้อยกว่า 5 ให้ปัดลงเป็น 0 ค่ะ มาดูกันนะคะ เลข 5 นี้ ให้ปัดขึ้นเป็น 1 ค่ะ ปัดขึ้นเป็น 1 1 มาบวกกับอีก 10,000 เป็น 2 ค่ะ เสร็จแล้วเลขที่เราปัดตั้งแต่เลขที่เราปัดนะคะ เป็น 0 ทั้งหมด เป็น 0 ทั้งหมด ก็จะเป็น 20,000 นะคะ ต่อไป หลักพันตัวนี้เป็นเลข 2 2 เนี่ยน้อยกว่า 5 2 ก็ต้องปัดลงค่ะ ปัดลงเป็น 0 พอปัดลงเป็น 0 ตั้งแต่นี้ ตั้งแต่เลขที่เราปัดไปทางขวามือนะคะ จะเป็น 0 ทั้งหมด เลขที่อยู่ด้านหน้าก็เหมือนเดิม 5 ตั้งแต่นี้ก็เป็น 0 ค่ะ เป็น 50,000 เห็นไหมคะจำนวนเต็มหมื่น ต่อไปมาดูตัวนี้ หลักพันคือเลข 0 0 ก็ไม่ต้องปัดขึ้น 0 ปัดลงค่ะ 0 น่ะ 0 ก็คือเลข 0 อยู่แล้ว ตั้งแต่นี้มา ตั้งแต่หลักพันมาก็เป็น 0 ทั้งหมด มาดูหลัก 9 แสน 7 มากกว่า 5 7 ก็ต้องปัดขึ้น 7 ปัดขึ้นเป็น 1 มาบวกกับเลขข้างหน้าคือเลข 6 เหมือนเดิมค่ะ เลขที่อยู่ด้านหน้านะคะ เอามาด้วย เลขที่เป็นหลักล้าน หลักแสน หลักหมื่น เอามาด้วย ก็จะเป็น 9 จาก 6 บวกอีก 1 ที่ปัดมาเป็น 7 ค่ะ ตั้งแต่เลขที่ปัดมาเป็น 0 ทั้งหมด เลข 2 น้อยกว่า 5 ปัดลง เป็น 0 ตั้งแต่เลขที่ปัดมาเป็น 0 ทั้งหมด เลขหน้าเหมือนเดิม สำหรับนักเรียนคนไหนนะคะ ที่ไม่เข้าใจจำนวนเต็มหมื่นนะคะ หลักการง่ายๆ คือให้ดูหลักพัน เต็มหมื่นให้ดูหลักพันและมากกว่า 5 ปัดขึ้น แล้วไปบวกกับเลขข้างหน้า ส่วนน้อยกว่า 5 ปัดลงเป็น 0 แล้วก็เติม 0 ข้างหลังให้หมดนะคะ ยังไงก็สอบถามครูได้นะคะ